เราได้รับรางวัล ชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับสอง ขอไปครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งในระดับจังหวัด ที่ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีได้จัดขึ้น ซึ่งทางโรงเรียนของเราก็เคยไปเข้าร่วมการแข่งขันหลายครั้งครับ และเมื่อปีและเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ทางโรงเรียนของเราก็ได้ไปเข้าร่วมการประกวดสวดมนต์หมู่ทำนองสรภัญญะ ที่ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีได้จัดขึ้น ซึ่งกระผมก็ได้เป็นผู้นำในการสวดมนต์ครั้งนั้นครับ ในลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการทศพรศิริโชติผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสะคองพัฒนา ได้กล่าวต้อนรับท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติ ขอกราบเรียนเชิญครับ
นักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ท่านดร.อรรถกรชัยมูล และคณะกรรมการทุกท่าน พร้อมด้วยท่านดร.ปัญญรัตน์จันกอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ พร้อมคณะผู้บริหารทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางทศพรสิทธิโชติ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสระคลองพัฒนา ในนามตัวแทนของนักเรียน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านสระคลองพัฒนา ขออนุญาตเป็นตัวแทน บ้านวัดโรงเรียนบ้านสระคลองพัฒนา หน่วยงานในสังกัดสามกระทรวง ประกอบด้วยกระทรวง สาธารณสุข นำโดยท่าน ผู้อำนวยการรพสตห้วยศิลาผาสุข ท่านภูริพัฒน์บุตรด้วง วันนี้ท่านได้ส่งทีมอสมมาช่วยดูแลคัดกรองโควิด ก่อนที่พวกเราจะเข้าสู่งานประเมินทุกท่านในวันนี้ค่ะ กระทรวงที่สองค่ะ กระทรวงมหาดไทย นำโดยผู้ใหญ่บ้าน ท่านอเนกจิตติราช ท่านได้เป็นตัวแทน เรียนเชิญคณะท่านผู้ใหญ่บ้านในตำบลคำด้วง ท่านกำนัน และท่านนายกอบต.คำด้วง ในการมาดูแลความสงบเรียบร้อย และมาร่วมต้อนรับท่านในวันนี้ค่ะ และกระทรวงสุดท้าย กระทรวงศึกษาธิการของพวกเรา นำโดยท่านดร.ปัญญรัตน์จันกอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ พร้อมด้วยท่านรองสนมเสริฐผล ท่านรองสมพงษ์แสงโคตร ได้ให้เกียรติเป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่มาต้อนรับค่ะ สำหรับในกลุ่มเครือข่ายภูพระบาท นำโดยท่านผู้อำนวยการสุดใจละคร ประธานกลุ่มเครือข่ายภูพระบาท นำทีมผู้บริหารกลุ่มเครือข่ายภูพระบาทมาต้อนรับค่ะ และในส่วนของอำเภอบ้านผือนำโดยท่านผู้อำนวยการเจริญชัยบรรเลงรงค์ นายกสมาคมครูอำเภอบ้านผือ ได้นำคณะผู้บริหารมาศึกษาดูงานในวันนี้ด้วยค่ะ นอกจากนี้โรงเรียนบ้านสระคลองพัฒนายังได้รับเกียรติจากผู้บริหารโรงเรียนในระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนบ้านสระคลองพัฒนานักเรียนเรียนจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หกแล้วได้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนบ้านคำด้วงนำโดยท่านผู้อำนวยการดำรงชัยชนะค่ะ นอกจากนี้ยังมีสถานศึกษานอกเขตบริการในจังหวัดหนองคายที่เป็นที่นิยมของนักเรียนโรงเรียนบ้านสระคลองพัฒนา วันนี้ท่านได้ส่งท่านรองผู้อำนวยการและคณะครูมาร่วมต้อนรับท่านจากโรงเรียนโพตากพิทยาทุกท่านที่มาร่วมต้อนรับท่านคณะกรรมการในวันนี้พวกเราขออนุญาตทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพที่ดีในการนำเสนอผลงานของนักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทานเด็กชายอัครเมธาโคตมะขอบพระคุณค่ะ